คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่มีเจตนาชี้นำหรือดูหมิ่นบุคคลใดบุคคลหนึ่งให้ได้รับความเสียหาย ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และขอขอบคุณข้อมูลและรายละเอียดจากเว็บไซต์ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะขอพูดถึงฆาตกรต่อเนื่องรายที่ 3 ฟุโตชิ มัตสึนากะ ฟุโตชิ มัตสึนากะถือได้ว่าเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องชาวญี่ปุ่นคนล่าสุด คดีอาชญากรรมส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในช่วงปลายยุค 90 ในกรณีนี้ไม่ทราบจำนวนเหยื่อที่แน่นอน เนื่องจากไม่เคยพบศพที่สามารถยืนยันว่ามาจากการฆาตกรรมได้ อย่างไรก็ตามมัตสึนากะเป็นฆาตกรที่เป็นที่พูดถึงกันมาก เนื่องจากในแต่ละครั้งที่เขาก่อคดี เขาจะลักพาตัวเหยื่อหลายคน และทรมานพวกเขา เหยื่อรายแรกของมัตสึนากะคือชายที่เขาพยายามแบล็กเมล์ มัตสึนากะลักพาตัวเขาและลูกสาวไปขังไว้ในอพาร์ตเมนต์ของเขา มัตสึนากะทำให้ชายคนนั้นถูกไฟฟ้าดูดและบังคับให้เขากินอุจจาระ หลังจากที่เขาเสียชีวิต ก็ทำให้ลูกสาวเชื่อว่าเธอคือคนที่ฆ่าเขา มัตสึนากะได้รับความช่วยเหลือจากจุนโกะ โอกาตะ ผู้สมรู้ร่วมคิดซึ่งเป็นภรรยาของเขาด้วย เหยื่อรายอื่นของมัตสึนากะเป็นสมาชิก 5 คนในครอบครัวของโอกาตะ ซึ่งอาศัยอยู่กับพวกเขาทั้งสองคนในเวลานั้น มัตสึนากะมัดและจับพวกเขาเป็นตัวประกัน จากนั้นค่อยๆฆ่าพวกเขาทีละคน แม้กระทั่งบีบบังคับเด็กหญิงอายุ 10 ขวบ กักขังแม่ของเธอ และให้พ่อของเธอบีบคอเธอจนตาย เมื่อทั้งห้าตายแล้ว มัตสึนากะก็สับศพต้มและทำลายหลักฐาน เหตุการณ์ทั้งหมดสิ้นสุดลงในเดือนมีนาคมปี 2002 เมื่อเหยื่อที่ถูกลักพาตัวคนสุดท้ายของมัตสึนากะหลบหนีและเข้าแจ้งความกับตำรวจ พวกเขาทั้งคู่ถูกจับกุม แม้ว่ามัตสึนากะจะอ้างว่าเขาบริสุทธิ์ แต่ก็สารภาพทุกอย่าง ซึ่งนำไปสู่โทษจำคุกตลอดชีวิตของโอกาตะ และโทษประหารชีวิตของมัตสึนากะนั่นเอง ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันขอรบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ